สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะพามาดูการต่อเติมบ้านจาก EP ที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการต่อเติมมุกหน้าบ้านค่ะ ช่างก็จะรื้อกระจกออกก่อนนะคะ แล้วก็ทุบฝาผนังด้านขวามือเพื่อเปิดโล่งรับลมเย็นๆค่ะ ก็จะกั้นห้องติดกับตัวบ้าน1ห้อง แล้วก็ติดหน้าต่าง2บานทางทิศใต้และทิศตะวันตก หน้าต่างก็จะบานใหญ่พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าพัดชอบเปิดรับลมธรรมชาติเข้าบ้านจะได้เย็นๆแบบไม่ต้องเปลืองค่าไฟค่ะ และเปลี่ยนประตูหน้าบ้านไว้ทางทิศใต้แทนทิศตะวันตกนะคะ ประตูก็จะเป็นขอบใหญ่สีขาวดูสบายตา ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็ต่อเติมม้านั่งหินอ่อนหน้าบ้านไว้นั่งสบายๆรับลมเช่นกันค่ะ หลังจากที่ได้ปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถูกใจมากๆ ชอบมากๆค่ะ ดูบ้านกว้าง น่าอยู่ยิ่งขึ้น เพิ่มห้องทำงานไว้สักคิ้วได้เป็นสัดส่วน และมีห้องโถงห้องนั่งเล่นที่กว้างขวางให้ลูกชายเล่นได้เต็มที่เลยค่ะ คำพังเพยที่เขาบอกว่าปลูกบ้านตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอน อันนี้พัดเห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ ชอบบ้านแบบไหนก็จัดไปตามงบประมาณที่เรามีในกระเป๋านะคะ ที่แบบไม่ต้องเดือดร้อนใครไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินหรือเป็นหนี้ก็สามารถผ่อนจ่ายได้สบายๆ เดี๋ยวจะมีต่ออีกวิดีโอนะคะ คือขั้นตอนการทำม้านั่งหินอ่อนหน้าบ้านค่ะ ถ้าสนใจก็รอติดตามชมต่อได้ ถ้าสนใจสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ช่างทำงานดีและราคาไม่สูงมากค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ